นี้แหม่มก็พาลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดิน หก ไร่ สอง งาน หกสิบสองจุดหก ตารางวานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงปู่แสงนะคะ ซึ่งก็คือตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นวัดหลวงปู่แสงค่ะ อยู่หมู่บ้านหนองเขวานะคะ ตำบลค้างพลู อำเภอ โนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่นะคะ บ้านหนองเขวานะคะ แล้วก็เราจะเป็นที่ดินการเกษตรนะคะสำหรับปลูกข้าวทำนานะคะ อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าถนนยังเป็นลูกรังอยู่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ พร้อมโอนเลยนะคะ สนใจโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้เช่นเดียวกัน อุ้ยหญ้าสวยเนาะพี่นัท หญ้าเขียวๆดูสิ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ คือเหมือนแบบฝนเริ่มจะมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ ทุกท่าน เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าบ้านหนองเขวานะคะ เป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน แต่ว่าจะเป็นทางเข้าที่เป็นถนนลูกรังนะคะ ก็เลยจะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะมีที่ดินการเกษตรเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็แปลงไม่ใหญ่มากนะคะ ใช้เงินนิดเดียวนะคะ แปลงนี้เหมาะมากๆเลย แล้วก็ติดถนนสาธารณะด้วยนะคะ สนใจโทรหาแหม่มนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ช่องหลักของเราเลยชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ